สวัสดีครับ คุณผู้ชมคุณผู้ฟังนี่คือรายการ BizGenius รายการที่พาคุณผู้ชมไปดูแนวคิดในการทำธุรกิจ และกลยุทธ์ด้านการตลาดครับ เจอกันเป็นประจำที่นี่วิทยุจุฬาทุกวันจันทร์สี่โมงครึ่งติดตามคอนเทนต์จากผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรเอกก์ ภทรธนกุล หัวหน้าภาควิชาการตลาดคณะพาณิชยศาสตร์และการบัญชีจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย และผมเล็กมนชัย วงษ์กิตติไกรวัลผู้ประกาศข่าวจาก TNN ช่อง สิบหก และ biz class dot com อาจารย์วันนี้เนี่ยผมเห็นใครต่อใครเนี่ยในโลกธุรกิจก็เป็นคน cool cool เป็นคนเท่ๆ คิดอะไรแล้วก็โดน ผมก็เลยรู้สึกว่าจะทำให้แบรนด์เล็กมนชัย cool นี่ทำยังไง <laughs> หรือทำให้รายการเรา cool นี่ทำได้ไหม
ไม่รู้ว่าพวกเราคูลหรือเปล่านะ
ฮะแต่หนาวอ่าหนาวหนาวมีบ้างเวลาที่ต้องจ่ายบิลบัตรเครดิตค่าน้ำค่าไฟ
ใช่ โคอาจจะโคคือเป็นไข้แต่ว่า
<laughs> อ๋อฮะฮะ
being cool เนี่ยคำว่า cool เนี่ยนอกจากว่าจะเป็นความเย็นแล้วเนี่ยอีกคำหนึ่งคือเท่
อืม
พอเราคุยกันเรื่องของแบรนด์และการตลาดเนี่ยเราก็มักจะคุยกันเรื่องนี้ว่าทำแบรนด์ทั้งทีต้องทำให้เท่
ทำให้เท่เพราะต้องบอกก่อนนะนิยามเขาว่าเท่เนี่ยมันไม่ใช่แค่เก่งไม่ใช่แค่ดีแต่มันเท่อะ
มันเท่มันไม่ใช่แค่เก๋ด้วยนะ
เออมันเท
มันเท่อะแล้ว
่ เออ
คำถามก็คือว่าทำยังไงให้เท่มีคนทำวิจัยเรื่องนี้แฮะ
ฮะ เออจริงเหรออาจารย์
ทำวิจัยกันหลายคนเลยว่าทำยังไงให้เท่แล้วก็ นิตยสาร Time Magazine เอาขึ้นมาบอกว่ามีงานวิจัยหลายงานเขาไปรวบรวมงานมาแล้วเขาก็บอกว่าทำยังไงให้เท่
ฮะลองนึกถึงบุคลิกของคนที่พูดยังไงก็เท่อย่างเงี้ยสมมติรุ่นเก่าอย่างเงี้ยแฮร์ริสันฟอร์ดหรือว่าอาหนิงนิรุตเนี่ยยังไงก็เท่
นู่นยังไงก็เท่
ใช่ไหมพอพูดชื่อปุ๊บโอ๊ยเท่
เออ แฮร์ริสันฟอร์ดนี่คือใครอินเดียนาโจนส์เหรอ
อาจจะอุ๊ยอาจารย์อย่ามาเราเกิดรุ่นเดียวคล้ายๆกันเอออินเดียนาโจนส์ครับ
<laughs>
Air Force One ครับแฮร์ริสันฟอร์ด
อ๋อก็ คือผมว่า คนเหล่านี้มีความเท่อย่างใครนะเพียสบอสแนนอย่างเงี้ยใช่ไหมเท่
อาเท่ ฮะ
อ่า
หรือว่าแบบ
รุ่นใหม่ๆนี่ใคร
พี่ติ๊กทั้งหล่อทั้งเท่
อ่าพี่ติ๊กเนี่ยนี่รุ่นกลางรุ่นกลาง
ฮะ
เออก็จะมีความเท่ ใครอีกเท่เอ้ยมีคนบอกว่า ถ้าเท่ในยุคนี้ก็พีพีก็เท่นะ เท่ในแบบของพีพี
อ๋อ เออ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 
อ่าอย่างเงี้ยเป็นต้นพีพีบิลกินก็บิลกินก็เป็นคนเท่
ฮะหรือกระทั่งผู้หญิงก็เท่ได้
ใช่
ฮะ
ผู้หญิงเท่ๆมีใครบ้าง
ผู้หญิงเท่ๆมีกระทั่งลิซ่าบางทีก็เท่นะลิซ่าแบล็คพิงค์เออ
อ่าลิซ่าโดยปกติก็เท่นะแล้วก็ใครอ่ะเอ่อรุ่นกลางๆก็อาจจะเป็นเหมือนเอ่อ อย่างเช่น ใครนะ ดาราโอ้โหผมว่าเยอะอ่ะคนที่เท่ๆคุณเล็กชอบร้องเพลงพี่ตินาพี่ตินาก็เท่นะ
ฮะ <laughs> กลายเป็นว่าถ้าฟังจากที่รายชื่อที่เราพูดมาเนี่ยเขาว่าเท่มันจะต้องมีองค์ประกอบหนึ่งในนั้นคือมันโดนใจ
ใช่ปามี่ก็เท่
อ่ะใช่ปามี่เป็นตัวอย่างหนึ่งของผู้หญิงเท่
ครับคำถามก็คือว่าแล้วเรารู้ว่าเรารู้ว่าใครเท่แต่คำถามคือทำยังไงให้เท่
ห้า โอ้นั่นสิอาจารย์ มันไปซื้อจากไหนได้ไหมฮะ
เออแบรนด์ก็เท่ได้นะคุณเล็ก
เอาแบรนด์ โอ้ยแบรนด์เท่ได้นี่พูดมาแล้วก็อย่างเช่น Harley Davidson ที่พอพูดชื่อออกมาก็จะมีความเท่เท่
ใช่ก็หรือบางทีแบรนด์บางแบรนด์เป็นร้านอาหารเท่ๆเยอะมากเลยอ่ะ
ฮะ ฮะ
ครับเอ่อ ของกินของใช้กินแล้วก็ดูเท่เยอะมากเครื่องใช้ในร่างกายของเราหลายๆอย่างก็เท่บางแบรนด์เนี่ยในอดีตเคยใช้คำว่าเท่ ในการมาทำเป็นสโลแกนของของแบรนด์ด้วยซ้ำ
ฮะ เท่อุเทนพรหมมินทร์ยังเป็นนักร้องชื่อดังเลยอ่ะ
<laughs> ไม่ใช่ไม่ใช่ คุณเท่อุเทนเขาก็เท่แต่ว่า
อ๋อ
ไม่ใช่ชื่อแต่ว่าคือมันเป็นเรื่องของไม่รู้อ่ะมันคืออารมณ์ความรู้สึกเท่ด้วยอ่ะ
ฮะ ฮะ
หมายความเรื่องคำคำว่าเท่ที่มันดังจนถึงเออมีคนเอาไปใช้เป็นชื่อเล่นจริงๆด้วยฮะจะ
ปากกา ปากกาใช้ยี่ห้อไหนก็เรื่องหนึ่งมงบลังคือหรูหราแต่พอใช้ลามี่เท่
เท่ใช่
อ่า
คือในอดีตมีหลายแบรนด์เนี่ยกินไม่ได้แต่เท่
เออแล้วกิน
กินได้แล้วยังเท่เคยมีมีสโลแกนใช้เท่อย่างนี้เลยนะ
เออดังนั้นวันนี้อาจารย์มีเคล็ดลับมาบอกให้ฟังสำหรับแบรนด์ที่อยากจะสำรวจตัวเองและดูว่าเท่ได้ยังไง
ครับก็อย่างแรกเขาบอกว่าวิธีการในยุคนี้นะที่จะทำให้แบรนด์ดูเท่ได้คือ
ฮะ
ทำให้น้อย
อะไรอาจารย์
ทำให้น้อย
ทำให้น้อยเอ้า
จะทำให้เล็ก
เท่มันไม่ต้องทำเยอะๆเหรออาจารย์
เขาใช้คำว่า less เลยนะง่ายๆของนิตยสาร
ฮะ
Time เนี่ยเขาบอกว่าให้ less less is cool
คล้ายๆกับ less is more อะไรพวกนั้นไหมอาจารย์
อ่าตอนนี้ less is cool
มันหมายถึงอะไร
คือ มูจิเนี่ยเป็นแบรนด์ที่ทำน้อยแต่เท่
อ่าใช่
คือหลายคนชอบโปะชอบปะชอบแบบใส่เยอะๆเยอะๆเยอะๆฉันชอบตะโกนฉันชอบทำเยอะๆเนี่ยมันจะดูไม่เท่
ฮะ อืมเหมือนอย่างบางแบรนด์ที่ลายพร้อยทั้งตัวมันก็จะเป็นอีกแนวหนึ่งแต่บางคนก็ไม่ได้
อืม
บางคนก็จะชอบใส่ item อะไรบางอย่างที่คนมองต้องไม่รู้ว่ายี่ห้ออะไร
ใช่ แล้วแต่บางคนเขาจะใส่ให้เห็นเลยต้องแบบ โลโก้ชัดๆสีเยอะๆอะไรอย่างเงี้ยคือฉันมาแล้วนะอะไรเงี้ยคืออันนี้
ห้า
เยอะเยอะจะไม่ค่อยเท่เยอะจะดูหรูหราได้
ห้า
เยอะจะดูเอ่อดู ฟูฟ่อง
ห้า
เอ่อดูเอ่อ complicate คือรู้สึกว่ามันลึกซึ้งอะไรเงี้ยก็อาจจะเกิดขึ้นได้แต่ว่ามันจะยังไม่ค่อยเท่
อืมแต่เท่คือ less is cool
less is cool
และผู้ประกอบการทำยังไงให้ less is cool มันเป็น less ตรงไหนได้อาจารย์
ผมว่า less ได้สองอย่างหนึ่งคือที่ทำให้ชัดก่อนคือต้อง less ในเชิงของ target group
อ๋อเหรอฮะ
คือไม่ต้องจับทุกคน คือในมุมนี้คือถ้าสมมุติว่าท่านจับทุกคนเนี่ยท่านจะอยากทำนู่นทำนั่นทำนี่ทำนี่ทำนู่นมันจะดูเยอะไปหมด
เออเออเออ
บอกไม่เอาฉันจะขายแค่คนกลุ่มนี้เท่านั้น
ฮะ
มีคนบอกว่าจะขายฉันบอกไม่ไม่ฉันไม่ขาย เออยกตัวอย่างเช่นฉันเนี่ย เป็นร้านสำหรับนักเรียนมัธยมเท่านั้น
เออก็บอกชัดเจนว่าขายใคร
แล้วบอกว่าน้องอันนี้แต่อยู่มหาลัยเขาได้บอกไม่ให้เข้า
อ๋อเหรอฮะ
เออไอ้เท่คือ
ฮะ
คือความที่เรารู้สึกว่าเราน้อยเนี่ยคือมันอาจในมุมว่าคนเท่เนี่ยมันต้องมีความกบฏนิดนึงคือฉันไม่สนคือเธอเธอจะให้เงินฉันเหรอฉันไม่สน
ฮะ นี่เหมือนผับเกาหลีบางที่เนี่ยก็ห้ามคนอายุเกินเท่านี้เข้า
อย่างนี้เป็นต้นมันจะรู้สึกแบบ
ฮะ
แหมมันจำได้มันจะดูเกิดเท่ขึ้นมาเพราะว่าไม่งกเงินดูเหมือนไม่งกเงินด้วยไง
เออเอออันนี้ดีหรือร้านอาหารบางร้านที่เนี่ยรับแค่ห้าคนจบ
ห้าคนน้อยแต่เท่ เออวันนี้รับห้าคนเต็มแล้วแล้วก็เต็มไปเป็นเดือนแล้ว มีเงินเท่าไหร่ก็ไม่รับ
ห้า
มีเท่านี้แหละมันดูเท่ขึ้นมาทันทีเขาไม่ตั้งใจจะเท่ก็อาจจะเป็นอย่างนั้นก็ได้นะคือเขาก็ทำได้เท่านั้นแต่มันพอน้อยปั๊บมันดูเท่
เอออันนี้คือ target group
target group แต่ว่าอีกอย่างหนึ่งคือไม่ใช่แค่ target group คือเรื่องของการโปรโมท
อ๋อฮะ
อันเนี้ยมันเป็นเรื่องของการสื่อสารคือสื่อเยอะๆๆๆต้องยิงโฆษณาทุกวันต้องมีคลิปใหม่ทุกวันมีนู่นนั่นนี่ไอเนี่ย
ฮะ
ไม่เท่
เอออาจารย์พอพูดปุ๊บผมมีภาพแวบไปแวบมาเลยหรือบางคนก็อาจจะแรปตึกเป็นหน้าตัวเองมั่งแรปรถเป็นหน้าตัวเองมั่งอะไรเงี้ยนะฮะ
ป้ายเยอะๆอะไรอย่างเงี้ย
เออบางทีเราก็มีความอ่ากังวลใจ
<laughs> กลัว
<laughs> เออ
กลัวกลัวและกลัว
เราเรารู้สึกเออมันไม่ค่อยเลสเท่าไหร่ฮะ
ครับเอ่อ ไม่ใช่แค่เรื่องของการโปรโมทเนี่ยไม่ใช่หมายถึงการใช้สื่ออย่างเดียวนะหมายถึงสารด้วยบางคนเนี่ยเขาจะแบบ
ฮะ
เสียงดังๆพูดเยอะๆด่าทุกคนอะไรอย่างเงี้ย
อ่าเราก็จะเห็นคุณทนายหลายคนในช่วงที่ผ่านมา
ครับ
ไม่ว่าจะเป็นคดีเล็กคดีใหญ่ไฟไหม้คุณทนายบางคนก็จะต้องมีคอมเมนต์ตลอด
หรือคุณทนายที่เป็นอาจารย์อาจารย์ที่เป็นทนายที่คุณเล็กชอบหลายท่าน
ฮะ ฮะ
ครับก็จะเยอะ
อ่ะก็ไม่เลส
อ่ะก็จะไม่เลสเขาก็จะดูเป็นอีกแบบหนึ่งคือไม่ได้เท่น่าสนใจแต่ไม่ได้เท่คือต้องชัดเจนนะครับวันนี้เราไม่ได้หมายความว่าเท่เป็นเรื่องเดียวเท่านั้นที่น่าสนใจ
ฮะ ฮะ อืม
ความน่าสนใจอาจจะมีหลากหลายได้อาจจะเป็นความหรูหราความลุ่มลึกหรืออะไรก็แล้วแต่แต่วันนี้เราคุยเรื่องเท่กัน
อืมดังนั้นดังนั้นคือไม่ต้องไปอ่าสื่อสารบ่อยๆพูดบ่อยๆออกตัวบ่อยๆหรือเป็นที่ปรากฏบ่อย
ครับ ครับนานๆออกไปทีแบรนด์ที่เป็นแบรนด์ luxury เท่ๆจำนวนมากเนี่ยจะพูดน้อย
ๆอืม
ไปที่อังกฤษในช่วงสัปดาห์สองสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยก็ได้รับความกรุณาจากวิทยากรท่านหนึ่งเป็นผู้บริหารสูงสุดในเรื่องของ อาร์ แอนด์ ดี ของ McLaren เก่า
ฮะ
มาพูดให้กับนิสิตหลักสูตร เอ็ม บี เอ็ม Master in Branding and Marketing ปริญญาโทด้านแบรนด์และการตลาดของจุฬาฟังนะครับที่ที่มหาลัยเคมบริดจ์ ท่านนี้ ชื่อคุณเจฟเจฟก็มาบอกว่า คือ McLaren เนี่ยไม่มีแผนกอยู่แผนกหนึ่ง
อืม
คือแผนกการตลาด
เอามันเป็นไปได้ได้ยังไงอาจารย์เราเพิ่งพูดว่าการตลาดสำคัญสำหรับทุกอย่าง
ผมก็งงสิผมเชิญมาสอนเด็กการตลาดกับแบรนด์แกบอกว่า
ฮะ
ไม่มี ซี เอ็ม โอ
ห้า
ไม่มีแผนกการตลาด
ห้า
ใช้ engineer ทำรถ แล้วเอาไปแข่งให้ได้ที่หนึ่งของโลกเป็นประจำ แล้วให้สื่อต่างๆเนี่ยมาคุยเรื่องแมคลาเรนเองโดยที่ไม่ต้องไปยุ่งกับเขา
อ๋อ
ใช้เวลานานหน่อย และแต่ว่ามันเท่อะใครมีแมคลาเรนในชีวิตสักคันหนึ่งมันเท่อะ
เออใช่ใช่ใช่มันดูเป็นอะไรที่ดูเก๋และต่างจากชาวบ้านออกมา
แล้วเขาบอกว่าถามว่าบริษัทร่ำรวยไหม ไม่ร่ำรวยเท่าพวกเฟอร์รารี่
ฮะ
แต่เขารู้สึกว่าเขาภูมิใจในความเท่ของเขา
ทั้งทั้งที่สิ่งที่เขาทำมันก็คือการทำการตลาด
ใช่ ผมก็คิดว่านี่มีการทำการตลาดโดยไม่มีแผนกการตลาดนะ แล้วก็วิธีการคืออารมณ์พูดพูดอย่างกับตัวเองเป็นมูจิอ่ะ
ฮะ
เพราะว่าท่านประธานมูจิก็ไม่เชื่อเรื่องการโฆษณา
อ๋อฮะ
ก็เลยไม่เคยมีงบโฆษณาให้กับมูจิ แล้วเขาก็แต่ต้องใช้เวลานิดนึง แล้วก็ไปทำอย่างอื่นแทน อย่างแมคลาเรนเนี่ย สิ่งที่เขาทำคือเขาไปซื้อพื้นที่ขนาดใหญ่มากกลางอังกฤษทำเป็นอาคารที่มีความสามารถด้านนวัตกรรมเชิงวิศวกรรมเนี่ยที่สวยงามมากๆอยู่หนึ่งอัน
อืม
โดยที่ไม่ต้องหรูหราแต่เท่มาก
อืม
แล้วก็วิธีการก็คือใครอยากจะซื้อแมคลาเรนในอังกฤษก็เชิญมาแล้วมาคุยพาเดินชมนู่นนั่นนี่เห็นนวัตกรรมของอาคารเห็นความเห็นความสงบเงียบแต่แต่สวยงามแล้วเท่ของเขาสุดท้ายอ่ะเขาบอกว่าอาคารเนี้ยสร้างให้คนซื้อรถไปกี่พันคันเราก็ไม่รู้อ่ะ
อืม
เพราะมันเท่
ฮะ
อ่ากลายเป็นอย่างนั้นไปน้อย คือไม่ต้องโฆษณาเสียงตะโกนดังๆ ไม่ต้องออกไปทีวี แต่ว่าเชิญมาทีละคนสองคนแล้วซื้อไปเรื่อยๆ กลายเป็นเท่แต่อยู่ได้ แล้วก็ประสบความสำเร็จระดับโลก
แล้วมันสอดคล้องกับเรื่องของการสร้างแบรนด์ไหมก็แน่นอน
ครับ ชัดเจน
ฮะ
อันนี้คือตัวแรกคืออยากเท่กลายเป็นว่าอย่าทำเยอะ อยากเท่ต้องทำน้อย
less is cool อันที่หนึ่ง
ครับ งั้นต่อไปรายการเราถ้าอยากเท่เนี่ยทำปีละครั้ง
ผมว่ามันนานไปนิดนึงผมว่าให้ทำทุกเทปเหมือนเดิมเนี่ยแล้วเราก็พูดแค่คำว่าสวัสดี
แล้วก็จบ
แล้วเราก็นั่งกันนิ่งๆพอครบเวลาเราก็ลารายการ
อันนี้ไม่ใช่ อันนี้ไม่ใช่เท่ อันนี้น่าจะเป็นขี้เกียจ
<laughs> เออรายการเรายังไม่ต้องเท่เพราะว่าเราเราต้องให้ความรู้กับประชาชน
ใช่เราเราขอให้ข้อมูลเยอะๆแล้วกันนะครับ แต่ไปต่อไปต่อครับ
ฮะ less is cool ครับ
อันที่สองคือคนเท่ต้อง confidence
อ๋อเหรออาจารย์มีคนที่เท่แล้วไม่มั่นใจด้วยเหรอฮะ
ไม่ได้ คนเท่ คนเท่ต้องมีความมั่นใจในความเป็นตัวของตัวเอง แม้จะมีคนอื่นมาด่าหรือบ่นหรือเรื่องอะไรก็ตาม คนเท่จะยังคงทำตัวเหมือนเดิม
อืมอย่างเช่นอะไรอาจารย์
คือ หุย จับลูกค้ากลุ่มแค่นี้มันจะอยู่รอดได้ยังไงอ่ะ เออ ทำไมไม่มีหัวการตลาดเอาซะเลยไม่เติบโตหรือไง
อืม
อย่างเงี้ยเป็นต้องแต่งตัวอะไร
อืมอืม
แต่งหน้าแบบนี้ได้ยังไงมันจะมีเมื่อมีเมื่อสร้างความเท่จะมีคนอีกกลุ่มหนึ่งที่เห็นว่าเราไม่เท่แล้วจะพยายามมาทำให้เราเสียความมั่นใจก็บอกว่าคนที่มั่นใจแล้วก็มีมีการคงที่ในความเป็นตัวของตัวเองได้มากอ่ะจะเท่
ฮะ โอ้อันนี้จริงมากอาจารย์มองกลับมาที่กระทั่งส่วนบุคคลก็ได้ในช่วงวัยหนึ่งช่วงมหาวิทยาลัยก็จะถูกเพื่อนว่าทำไมไม่แต่งตัวแบบนี้ล่ะ พามันในสมัยทำงานเอ้ยมันต้องแต่งสไตล์นี้แบบนี้กำลังมาในวัยแม่พ่อแม่ลูกอ่ะทำไมยังแต่งตัวอีกล่ะมีลูกแล้ว
อืม
<laughs> มันจะมีอะไรบางอย่างที่เอ้ยเธอสิ่งที่เราทำอ่ะมันไม่ใช่อยู่เสมอ กระทั่งงานที่ทำ
ฮาร์เลย์เดวิสันหรือฮาร์ลีย์เดวิสันเนี่ยก็เป็นอีกแบรนด์หนึ่งที่คุณเล็กพูดขึ้นมาพอบอกว่าเท่ปั๊บฮาร์ลีย์โผล่ขึ้นมาก็จะมีคนบอกว่า
ฮะ ฮะ
ไม่ปรับอะไรเลยแก่จัง
ฮะ
อืมทำไมไม่ไม่รู้จักใส่ไม่ทำทำให้มันแบบเอ่อ compact เล็กลงมาหน่อยมีแต่รถรถมอเตอร์ไซค์ใหญ่ๆไม่ได้จับคนกลุ่มคนรุ่นใหม่ได้มากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยเออลายผ้าโพกหัวเนี่ยใช้มากี่พันปีแล้วนะอะไรมันจะมีคนแบบพูดในอีกมุมหนึ่งเช่นเดียวกัน
อืมอืมอืม ฮะ อ่า
ฮาร์ลีย์ไม่เคยสนใจ
ฮะ
ครับแล้วก็ยังคงความเท่ของตัวเองไว้เหมือนเดิมแล้วคนที่ว่าเขาอาจจะไม่ใช่ลูกค้าเราแล้วถึงเราเปลี่ยนเขาก็ไม่ซื้อ
อ่าและฮาเล่ไปเปรียบเทียบกับอันหนึ่งที่ผมทำให้ผมเห็นภาพเอาจริงพี่แอดคาราบาวเนี่ย
อืม
ทุกวันเขาก็ยังดูเท่จนถึงบัดนี้
ใช่แล้วก็เอ่อ
เออ
อย่างถ้าเป็นศิลปิน ผมเพิ่งคิดขึ้นมาเมื่อวานนี้เองด้วยความบังเอิญคิดว่าเอ๊ะ จริงๆแล้วพี่ปูพงษ์สิทธิ์เป็นคนที่เท่มากเลย
ฮะ
คุณปูพี่ปูพงษ์สิทธิ์คัมภีร์เนี่ยแล้วก็พี่ปูไม่เปลี่ยนสไตล์เลยนะ
อืมอืม
วิธีการโพกหัวการใส่เสื้อผ้าวิธีการพูดความเท่ของพี่ปูเนี่ยอย่างหนึ่งคือก็มี confidence ในมุมของแกมากเลยแล้วจริงๆเนี่ยพี่ปูเคยโด่งดังมากแต่ถามว่าโด่งดังเท่าคาราบาวไหมเนี่ย อาจจะไม่เท่าไม่เท่า
อืมอืม
คาราบาว mass mass กว่าในในมุมของความโด่งดังแต่พี่ปูไม่เคยเปลี่ยนก็ยังแข็งแรงมากแล้วก็มีความเท่มากก็เป็นนักเอ่อนักดนตรีแล้วก็ศิลปินเพลงเพื่อชีวิตอีกคนหนึ่งที่มีความเท่มาก
อืมฟังดูสิ่งที่เกิดความมั่นใจก็คือ confidence เนี่ยมันจะนำไปสู่สิ่งหนึ่งคือการ อยู่ในรูปแบบเดิมอย่างต่อเนื่องด้วยความมุ่งมั่นก็คือ consistency
ใช่ซึ่งต้องต้องยอมรับว่าไม่ได้ประสบความสำเร็จเสมอไป
ฮะ
ครับเพราะว่ามันมีเส้นบางๆระหว่างความมุ่งมั่นกับความยึดมั่นถือมั่น
อืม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 
คือเป็นความมุ่งมั่นแล้วมีกลุ่มเป้าหมายชัดเจนอ่านี่คือความมุ่งมั่นแล้วฉันไม่ได้เพราะเธอที่พูดมาแล้วเธอก็บ่นฉันเธอไม่ใช่ลูกค้าฉันและฉันก็มีลูกค้าของฉันแต่มันมีพวกยึดมั่นถือมั่นคือลูกค้าหายไปหมดแล้วและความต้องการของลูกค้าของตัวเองก็เปลี่ยนไปหมดแล้วแต่ฉันนะยึดมั่นถือมั่น
ฮะ
โดยที่มีความมั่นใจจนเกินขอบเขตทำให้ไม่เปลี่ยนตามลูกค้าซึ่งสุดท้ายอ่ะแบรนด์จะพัง
ร้านอาหารร้านค้าหลายร้านที่เป็นตำนานแล้วก็ต้องปิดตัวไปท้ายที่สุดก็เป็นลักษณะแบบนี้
ใช่ในขณะที่แบรนด์บางแบรนด์เนี่ยยังสามารถที่จะไปต่อได้เพราะลูกค้าเขาเนี่ยยังชอบแบบเดิมอย่างนี้ก็ได้ล่าสุดไปกินร้านอาหารร้านหนึ่งกลายเป็นเท่มากเลยอ่ะ
ยังไงอาจารย์
ชื่อนิวเฮงกี
อ่าชื่อรู้เลยว่า อาจจะไม่ใช่อาหารอิตาเลียนหรือสเปน มันน่าจะเป็นอาหารจีน
เป็นอาหารจีนประยุกต์ที่เป็นฮ่องกง
ฮะ
แล้วก็อยู่มายาวนานหลายสิบปี แล้วก็ตกแต่งแบบฮ่องกง อาหารยังคงเหมือนเดิมแบบฮ่องกงอยู่แถวบางรักเนี่ย
อืมอืม
ตรงประมาณใกล้ๆตรงข้ามไปรษณีย์กลางบางรัก ห้องเดียวเองนะ
ฮะ
คนเต็มทุกวัน แล้วคนมาถึงปั๊บเด็กรุ่นใหม่อาหารลงปั๊บเนี่ยถ่ายรูปเลย ถ่ายรูป หกสิบเจ็ดสิบบาทก็ถ่ายรูป มันเท่
ฮะ เออ
เออ
สไตล์ที่ stay ตรงนี้แหละคือความมั่นใจคือ confidence นี่คือส่วนที่สองที่จะเท่ได้
เท่ครับ
ฮะ
เอ่อ ร้านนี้นะต้องไปอ่ะเล็ก ตกแต่งร้านก็ดอกโบตันดอกกลายเป็นว่าดอกรูปดอกเหมยนู่นนั่นนี่แบบจีนกลายเป็นว่าพอเอามารวมๆกัน เท่
ฮะ
เท่เหมือนได้ไปฮ่องกงจริงๆเป็นฮ่องกงแบบสมัยก่อนเลยนะ
เออดังนั้นเนี่ยสิ่งแต่คำว่าเท่เนี่ยในยุคแต่ละยุคแต่ละสมัยก็ต้องไปดูคำนิยามดีๆมันก็อาจจะแบบเปลี่ยนไปแบบนี้เท่แบบนี้เท่ก็จะมีคนที่เท่แล้วก็ยังยืนยงก็อย่างที่อาจารย์เล่าให้ฟังแล้วก็ยกตัวอย่าง
ครับ ครับก็เลยเล่าให้ฟังว่าอ่านั่นคืออันที่สองอันที่สามคืออยากเท่อะ ให้แหกกฎ
อ๋อเหรอฮะอาจารย์
บ้าง
มันคือยังไงอาจารย์
แหกกฎบ้างคือ คือถ้าทุกอย่างมันเป็นไปตาม ครรลองร้อยเปอร์เซ็นต์คือไอ้ที่แหกกฎเนี่ยไม่ใช่แหกกฎแล้วไปทำให้คนอื่นเดือดร้อน
ไม่ผิดกฎหมายไม่ผิดศีลธรรมนะอ่า
ใช่ต้องแหกกฎแบบไม่ผิดกฎหมายไม่ผิดศีลธรรมไม่ผิดไม่ผิดวิถีประชา
ครับ ครับ
ครับถ้าไม่ผิดนอมที่เป็นนอมของคนทั่วไปในความเป็นเป็นสุจริตสุจริตชนอันดีแล้วก็มีมารยาทเนี่ยนะคือท้ายที่สุดถ้าหนึ่งไม่ผิดกฎหมายสองไม่ผิดศีลธรรมสามไม่เสียมารยาท
อืมอืม
และแหกกฎได้นะเท่
อืมซึ่งอันนี้เนี่ยต้องขีดเส้นใต้เยอะๆสำหรับคนที่อาจจะรีบด่วนสรุปสำหรับเรื่องของการเป็นคนรุ่นใหม่หรือการที่จะแสดงออกว่าก็เนี่ยไม่ออกนอกกรอบไม่เดินซ้ำตามใครแต่ว่าอย่าลืมกลับมา checklist กฎหมายเออศีลธรรม
สาม กฎหมาย
แล้วก็
วิถีประชา
วิถีอาฮะ
มารยาทอ่ามันมีเรื่องมารยาท
มารยาทด้วยนะ
ใช่
ฉันอยากฉีกกรอบแต่มันไม่มีมารยาทอ่ะ
ใช่
บางคนจะเถียงอีกก็มารยาทคือสิ่งที่คนรุ่นเก่าเขียนเอาไว้อ้าว
ถูกถูกมารยาทเป็นสิ่งที่เป็นสิ่งเป็นสิ่งที่เรียนรู้ต่อๆกันมามันจะกลายเป็นมารยาทได้ซึ่ง
อ่า
ก็ต้องยอมรับว่านั่นคือกรอบของสังคมอีกหนึ่งกรอบเช่นเดียวกันเช่นที่อะไรแล้วไม่มีอะไรที่มันฉีกสามอย่างนี้แล้วมันมันถือแล้วมันเกิดขึ้นได้หรอคำตอบคือยกตัวอย่างเช่น
ครับ
บางแบรนด์บอกฉันไม่มีโลโก้
อ๋อเออ
เออเออไม่ผิดกฎหมาย
คนอื่นเขาทำมีโลโก้กันนี่ไม่มี
ไม่มีโลโก้ เออก็คนอื่นไม่ผิดกฎหมายมันก็ไม่ผิดกฎหมายไม่ผิดศีลธรรมการไม่มีโลโก้แล้วก็ไม่ผิดมารยาทไม่เกี่ยวอะไรกับคนอื่นเขาแต่มันฉีกกรอบฉีกกฎของการทำธุรกิจว่าเฮ้ยทำแบรนด์เนี่ยสิ่งที่ต้องทำแล้วต้องให้ความสำคัญในการดูแลคือการออกโลโก้ให้สวยงามเหมาะสม
ฮะ ฮะ
ก็ฉันไม่มีโลโก้
อืมอืมอันนี้เท่
อืม เท่นี่เท่ก็ย้อนกลับไปมูจิอ่ะ
ฮะ
อ่ามูจิก็จะได้สองอย่างเลยหนึ่งคือน้อยคือ less
ฮะ
สองคือแหกกฎแหกกรอบ
เออ
โดยที่ไม่ผิดศีลธรรมกฎหมาย
หรือกระทั่งแบรนด์ทั้งหลายที่เป็นแบรนด์ชื่อดังเนี่ยเราก็อาจจะอยู่กับกรอบแนวคิดเดิมที่ว่าผู้หญิงต้องใส่กระโปรงผู้ชายต้องใส่กางเกงมันก็จะมีหลายแบรนด์ตั้งแต่อดีตตั้งแต่คริสเตียนดิออร์พยายามที่จะทำชุดหรือว่ากระทั่งชาแนลเนี่ยที่ให้ผู้หญิงใส่กางเกงได้หรือปัจจุบันแนวคิดเรื่องผู้ชายจะใช้ item ของผู้หญิงก็ไม่ผิด
ใช่ หรือแม้แต่แบรนด์โด่งดังอย่างดิสนีย์เนี่ย
ฮะ
ก็จะเห็นว่าหลังๆเนี่ยคนที่เป็นเจ้าหญิงดิสนีย์ไม่จำเป็นต้องเป็น white lady เท่านั้น
อ๋อใช่ใช่
เราก็จะเห็นว่าอ๋ออย่างเช่นเรื่องเจ้าชายกบ
ฮะ
ที่จริงไม่ควรจะชื่อเจ้าชายกบด้วยซ้ำเพราะเอาชื่อผู้เอาชื่อของฝั่งชายไปตั้งเป็นหนัง
อ๋อเหรอ
แต่เจ้าหญิงในเรื่องเจ้าชายกบเนี่ยเป็นผู้หญิงผิวดำ
ฮะ ฮะ
เราก็ได้เห็นมู่หลาน
อ่า
ชาวเอเชียโด่งดังเลยแล้วทำเป็นทั้งการ์ตูนทำเป็นทั้งทั้งทำเป็นหนัง
ฮะ
ครับประสบความสำเร็จมากหรืออย่างเช่นเอาโพคาฮอนทัสอย่างเงี้ย
ฮะ
ซึ่งเป็นอินเดียนที่เป็น local Indian อินเดียนแดง ครับเป็น
อืม
Native American ก็สามารถเอามาเป็นเจ้าหญิงของดิสนีย์ได้ทำไมอ่ะ
ไม่ได้มีแต่ภาพของสโนไวท์ซินเดอเรลล่าอย่างเดียว
มันไม่ต้องสวย
ฮะ
บางคนไม่สวยก็สามารถเป็นเจ้าหญิงได้อะไรอย่างเงี้ยคือมันเริ่มแหกกฎโดยที่ไม่ต้องผิดศีลธรรมผิดกฎหมายอย่างเงี้ยมันก็จะรู้สึกว่าจากเดิมแบรนด์ก็ดูน่ารัก happiness อยู่แล้วแบรนด์ก็เท่ขึ้น
ฮะ อ่าหรืออย่างแบรนด์หนึ่งที่ฉีกทุกตำราแล้วก็ทุกขนบจนถึงปัจจุบันแล้วก็ยังดูเท่ก็คือวิเวียนเวสต์วูด
ครับ
ที่ วิเวียนเวสต์วูดมีความเปรี้ยวความจี๊ดทั้งนั้นที่เธอก็เป็นคนอังกฤษแล้วก็สามารถทำแบรนด์ให้ให้จี๊ดขนาดนั้นได้
และเป็นคู่สี วิธีการของวิเวียนเวสต์วูดเนี่ยคือการแหกกฎสี
ฮะ
กับแหกกฎดีไซน์หลายประการมากคือสีนี้มันไม่ควรจะอยู่กับสีนี้
ฮะ
เดมก็คือคุณเออคุณหญิงวิเวียนเวสต์วูดเนี่ย
อ๋อเราเป็นเดมแล้วใช่ไหมฮะฮะฮะ
ก็โอ้โหอยู่ในโลกของแฟชั่นมายาวนานสร้างความสำเร็จแล้วก็สร้างชื่อเสียงให้ประเทศอังกฤษมาก วิเวียนเวสต์วูดก็บอกว่าสีนี้ไม่ต้องคู่กับสีนี้ก็ได้ฉันฉันเอาสีนี้มาปล่อยกับสีนี้แล้วฉันก็อายุมากขนาดนี้ ทำไมจะแต่งตัวเปรี้ยวเป็นเด็กวัยรุ่นไม่ได้ฉันก็จะใส่ของฉันแบบนี้มันไปที่ไหนเนี่ยคนก็จะรู้สึกว่าเท่จังเลยอ่ะวิเวียนเวสต์วูดเนี่ย
เออใช่อาจารย์แล้วก็นึกถึงสมัยผมเรียนหนังสือสปชอาจารย์จำได้ไหมสร้างเสริมประสบการณ์ชีวิตอ่ะแล้วก็มีการแต่งกายที่สอนเด็กในวัยผมอ่ะคนที่มีรูปร่างเจ้าเนื้อหรืออ้วนไม่ควรใส่เสื้อแนวขวาง คนที่ผิวค่อนข้างคล้ำไม่ควรใส่เสื้อสีเข้มหรือเอ้ยสีอ่อนหรือสีแดงอะไรเงี้ยทั้งนั้นที่เอาแล้วทำไมอ่ะ เพราะมันเพราะมันเป็นการขับให้เห็นว่าคุณอ้วนไงเป็นการขับให้เห็นว่าคุณดำไง เหมือนเป็นการปลูกฝังลึกๆว่าอ้วนไม่ดีดำไม่ดีทั้งนั้นจริงๆมันไม่ใช่
มันไม่ใช่ถูกต้องแล้วก็ต้องคือแต่บอกได้ว่าถ้าอยากให้ดูเพรียวลงใส่สีนี้
ฮะ ฮะ
อ่าอย่างเงี้ยถ้าอยากให้ดูสว่างสดใสมากขึ้นใส่สีนี้เขาจะสว่างสดใสหรือไม่เป็นเรื่องของเขา
เสริมแรงทางบวกดีกว่า
ใช่แทนที่จะบอกว่า ถ้าอ้วน ต้องอย่าใส่นั้นอย่าใส่นี้
ฮะ
ถ้าดำต้องอย่าใส่นั้นอย่าใส่นี้คือเป็นการกดคนไปโดยอัตโนมัติโดยที่ไม่รู้ตัวแต่เรื่องนี้เป็น mindset นะว่าเราก็เลยกลายเป็นประเด็นที่สี่สุดท้าย
ยังไงอาจารย์
ความเท่เนี่ยไม่เกิดขึ้นจากการพูดพฤติกรรมหรอกการเท่อะจริงๆแล้วเกิดขึ้นจากการคิด
อ๋อเหรออาจารย์
คนที่มี attitude อย่างที่คุณเล็กคิดเมื่อสักครู่นี้
ฮะ
มันจะออกมาทาง body language ออกมาทางภาษาที่ใช้ดังนั้นเนี่ยถ้าอยากมีความเท่ให้กับองค์กรกรุณาจ้างคนที่มีวิธีคิดเท่ๆเข้ามาทำงานกับองค์กรมันจะเท่เองในท้ายที่สุด
ฮะ ฮะ อันเนี้ยพูดเหมือนง่ายแต่ทำอ่ะไม่ง่ายเพราะว่าเบอร์หนึ่งขององค์กรต้องเปิดใจยอมรับก่อนว่าเรามีความไม่เท่อยู่และเราต้องการคนเท่เข้ามาไม่ใช่จู่ๆไปเรียกหัวหน้าเซลล์หัวหน้า
อืม อืม
เอช อาร์ แล้วก็บอกว่าเธอต่อไปนี้จงเท่
ไม่ได้เลยจริงๆคือ
<laughs> ฮะ
มันจะได้แป๊บหนึ่งอ่ะคือแบบทำให้น้อยลงมั่นใจมากขึ้นใช่ไหมเขาใช้คำว่า less confidence
ฮะ
สองคือแหกกฎบ้างคือมันจะได้เป็นโปรเจกต์โปรเจกต์ไปแต่ว่าที่ยั่งยืนที่สุดเนี่ยคืออันที่สี่อันสุดท้ายนี้คือหาคนที่มี
ฮะ
attitude วิธีคิดเท่ๆเข้ามาอยู่ในองค์กร
อืมอืมอืม
งานขององค์กรเราจะเท่ขึ้นโดยอัตโนมัติ
อืม
มันแต่ยากหน่อยตรงที่ว่าคุณเล็กเริ่มต้นบอกว่าคนที่เป็นหัวหน้าสูงสุดจะต้องเปิดใจว่าเราไม่เท่เราถึงต้องจ้างคนเท่หรือบางทีเราก็รู้สึกเราเท่แล้วก็คิดว่าคิดว่าเติมความเท่เข้ามาให้องค์กรแล้วกัน
ยาก ฮะ
ครับ
อาจารย์ลองดูไม่ต้องตัวอย่างไม่ต้องไปไหนไกลเลยอาจารย์อย่างเช่น จี คิว แบรนด์เสื้อผ้า
ครับ
ที่เขาอยู่มานานแล้วนะจำได้สมัยก่อนเนี่ยผมอยู่มหาวิทยาลัยเนี่ยผมซื้อเสื้อโปโล จี คิว ไปฝากพ่อเพราะเป็นเสื้อรุ่นพ่อใส่แต่เจ้าของเขาเนี่ยก็เปิดกว้างพอควรให้ซีให้ผู้บริหารที่เป็นต่างชาติด้วยซ้ำไปแต่เขาเก่งมาบริหารงานกลายเป็นว่าตอนนี้จี๊ดจานแล้วก็เข้าถึงคนรุ่นใหม่กับแบรนด์
อ่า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 
จี คิว
ดูซิแล้ว จี คิว เนี่ยนะเริ่มต้นจากการที่สร้างแบรนด์รอบใหม่เนี้ยโดยการทำเลส
ฮะ ฮะ
คือเฮ้ยสีขาวอย่างเดียวคือสมัยก่อนมันต้องแบบหลายๆสี จี
ฮะ
คิว บอกเริ่มจากสีขาวอย่างเดียวก่อนเอาคนต้องกลับมาใส่เสื้อเชิ้ตขาวกันแล้วก็เล่นสีขาวอย่างเดียวเลยนะนี่คือเลส
ฮะ
แล้ว จี คิว ก็ confident มากก็คือว่าทำแล้วเนี่ยพูดชัดเจนแล้วก็มากกว่านั้นคือแหกกฎ
อืมอืมอืมใช่
แหกกฎสำคัญคือคนที่เป็นในแบบร้านเสื้อเชิ้ตพวกนี้เนี่ยนะจะยี่ห้อใดก็ตามจะต้องแบบหล่อฝรั่ง
ฮะฮะ
ในแบบดั้งเดิมซึ่งหล่อต้องหล่อแบบดั้งเดิมซึ่งตอนนี้ไม่จำเป็นคนมีพุงคนตัวใหญ่คนหัวล้านคนนู่นนั่นนี่อะไรก็มาใช้เสื้อ จี คิว แล้วเป็นนายแบบของ จี คิว ได้หมดเลย
อืม
ทุกยุคทุกสมัยทุกทุกวัยอย่างเงี้ยเป็นต้นอันนี้แหกกฎจากดั้งเดิมดีมากแล้วก็เลยกลายเป็นว่าเมื่อเอาคนที่มี
ฮะ
attitude เท่ๆเข้าไปใน จี คิว เงี้ยก็ทำให้ จี คิว เท่ขึ้นโดยอัตโนมัติก็เลย
อ่า จีคิว นี่เป็นตัวอย่างที่ที่ดีมากเลยสำหรับสิ่งหนึ่งที่บอกว่าหนึ่งเบอร์หนึ่งเปิดใจและข้อที่สองคือเอาคนเก่งและให้โอกาสเขามาทำงาน
ตัวอย่างดีมาก ใช่ ล่าสุดกางเกงใน จี คิว ล่ะเป็นวิธีการที่แหกกฎสนุกมากเลย
Copy จี คิว เนี่ยอาจจะพูดตรงนี้ไม่ได้ แต่ว่า Copy ของชุดชั้นใน จี คิว ก็จี๊ดจ๊าดแล้วก็ถ้าเป็นแต่ก่อนเนี่ย คนสมัยก่อนก็จะมือทาบอกแล้วก็เธอพูดอย่างนี้ได้ด้วยหรือจ๊ะ แต่เดี๋ยวนี้ก็ก็โดนอ่ะคนต้องการอะไรที่โดนใจ
ก็ ก็กลายเป็นว่าไม่ผิดกฎหมายไม่ผิดศีลธรรมแล้วก็ไม่ผิดมารยาทด้วยนะสุดท้ายแล้วมันก็แหกกฎนะแล้วก็ออกมาเป็นอะไรไม่รู้ว่าเย็นลงสององศาคนก็พูดกันทั้งเมืองเลยก็เท่ดีครับครับ
<laughs> เออ ฮะ อ่าก็ใครจะเท่ก็เท่ไปมีโอกาสให้เท่นะครับ นี่คือ BizGenius วันนี้ขอบพระคุณคุณผู้ชมคุณผู้ฟังที่ติดตาม ฝากแชร์คลิปไปเยอะๆนะครับ ชวนคนมาดูรายการการตลาดของเรา วันนี้อาจารย์เอกผมและทีมงานเราไปก่อน สวัสดีครับ
สวัสดีครับ